สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับคลิปของนัชชาพาเพลินค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็พามาตักแหนแดงค่ะแหนแดงสวยๆแบบนี้ค่ะนี่ สวยมากเลย เพื่อจัดส่งให้กับลูกค้าค่ะ วันนี้เราก็มีออเดอร์นะคะ แล้วก็พามาตักวันนี้กำลังหนาเลยนะคะสำหรับบ่อนี้นะคะ นี่ ตักกันเลย สวยงามมาก นี่นะคะ สำหรับแหนแดงนะคะ เราก็จะนำไปทำสำหรับ เป็นอาหารสัตว์ได้ค่ะนี่นะคะนำไปคลุกกับรำหวาน หรือจะนำไปใส่ให้ไก่กินได้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นไก่เป็นเป็ดเป็นกุ้งอะไรเงี้ยค่ะ กินได้เลย วันนั้นเอาไปใส่ให้ไก่กินบอกว่าไก่กินแบบ กินดีมากค่ะ นี่เป็นอาหารเสริมให้กับไก่ด้วย หรือเราจะนำไปทำเป็นปุ๋ยได้นะคะ เป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ สวยมาก ทางนั้นกำลังหนาเลย นี่เราก็ทำบ่อเลี้ยงไว้นะคะ สำหรับเห็นน้ำเป็นแบบนี้นะคะ น้ำของเขาก็เราก็จะใส่เป็นปุ๋ยคอกค่ะ เป็นปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยขี้วัวลงไปข้างล่างค่ะ เพื่อเป็นปุ๋ยให้กับเขา ตอนนี้กำลังหนาสวยงามมากค่ะ นี่ เราตักขึ้นมานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็นำไปแพ็คจัดส่งให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจ หรือว่าอยากจะได้แหนไปนะคะ แล้วก็มีทางเราก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ เป็นพันธุ์จำหน่าย รายละเอียดเดี๋ยวจะใส่ให้กับข้างล่างนะคะ สวยงามมาก สำหรับข้างบนเราก็จะกางมุงสแลนนะคะ ให้ร่มกับเขานะคะ อย่าให้แดดโดนมากจนเกินไป เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ หน้าหนาว แต่ว่าจะสู่เข้าช่วงหน้าร้อนนะคะ แดดก็จะจัดนิดนึง ก็ทำร่มให้เขา นิดหน่อย นี่ สวยงาม สำหรับคลิปนี้นะคะก็ไปก่อนนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากหรือ จะพาไปเพลินๆกับอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาตไปตักแหนก่อนค่ะ